สวัสดีครับบูครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับสดใสตบเติมตามวัยครับ คิดว่าขั้นวิกฤตเลยครับ ก็เคยครับ เป็นร้องเพลงครับ Please see me just boy when I can reach fantasy อยากเก่งภาษาครับอยากพูดให้คล่องขึ้นกล้าที่จะพูดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่านี่ก็ปี 4แล้วอยากจะใช้ตรงเนี้ย ในการสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ <laughs> งานดีครับ <laughs> ครูงานดีหล่อครับ ดีขึ้นครับก็ เวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความเขินก็ลดลงแล้วพอ เรียนกับครูเขาก็รู้สึกว่าแกรมมาดีขึ้นครับที่สำคัญคือเรียนที่ไหนก็ได้ครับนี่คือชอบมากครับ ถ้าคุณชอบการเรียนแบบสนุกไม่เหมือนกับการเรียนแบบในห้องเรียนแต่ว่าได้ความรู้จริงๆลองมาเรียนกับครูอิงกูครับเรียนสดกับครูชาวต่างชาติเจ้าของภาษาเลยนะครับ มาเหอะเชื่อบู